ทราบเมื่อไหร่ว่าเป็นเบาหวานฮะ
ก็เมื่อตอนสี่แปดละค่ะ ตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกาย ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาลสามร้อยกว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี้คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะ
เปลี่ยนแหละก็ทำงานได้ไม่ค่ะ ก็ทำงานได้ทานยาก็อยู่ได้เพราะยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมาก
นะฮะเออ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาตลอดชีวิต
เราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหาร เราก็ต้องควบคุม ถ้าเราอยากดีขึ้น
อืม ก็เลยเป็นอย่างนี้มาปีห้าสามมา
ค่ะ
เสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มีบิมเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบิมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยแปด
ไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งแต่ปีสี่แปด
อ๋อปีสี่แปดสามร้อยกว่าแต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบ
ที่เรารู้ทีแรกใช่ ประมาณวันที่สิบแปดตุลา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็สองเดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่ง
แสดงว่าธันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพออีกสองเดือนหมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด
กุมภาเหลือแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจสิคะ จะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
อ่าคุณหมอลดปริมาณลง
ใช่ จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็น พอครั้งสุดท้ายที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่ แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่สามสิบมีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่แปดมิถุนาน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็คือสรุปและปิดบัญชี ไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
ความดันก็ลดลงด้วย
ทุกวันนี้ก็ปกติค่ะร้อยยี่สิบแปดสิบ
ร้อยยี่สิบแปดสิบก็ยังบิมอยู่
ค่ะ ใช่ ทุกวันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิม
ช่วง